วันขี้เกียจตื่นสายไม่อยากออกข้างนอก มีอาการแห้งไม่รู้จะกินอะไรดี แนะนำเมนูนี้เลยครับ ไข่เจียวต้มยำ ซดน้ำร้อนๆ แซ่บจี๊ดโดนใจ ทำง่ายแป๊บเดียวได้ทาน รับรองว่าส่างตาสว่างโล่งแน่นอน ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ไปครับ ส่วนผสมของต้มยำไข่เจียว มีไข่ไก่ ใบกะเพรา ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียม พริกสดใช้เป็นพริกจินดากับพริกขี้หนูครับ ความเผ็ดก็เลือกได้ตามชอบครับ ผักชีฝรั่งซอย ซุปก้อนรสหมู น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาลทราย เรามาเริ่มที่เตรียมเจียวไข่กันก่อนเลย ตอกไข่ใส่ชาม ใส่ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยครับ ไม่ต้องเยอะครับ พอมีรสชาติ เสร็จแล้วก็ตีไข่ให้ขึ้นฟองนะครับ ครับ พอไข่ขึ้นฟองแบบนี้ก็ใส่ใบกะเพราครับ ใบกะเพรานี้ให้เราซอยเล็กน้อยนะครับ เราอาจจะเหลือบางส่วนไว้ใส่ในน้ำต้มยำเราด้วยนะครับ แค่นี้ครับ จะไปเตรียมเจียวกันครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ กระทะร้อนก็ใส่น้ำมัน ให้เราใช้ไฟกลางๆในการเจียวไข่ครับ พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็เตรียมใส่ไข่ครับ ใช้มืออังดูก็ได้ครับ พอรู้สึกร้อนมืออุ่นๆมือก็ใส่ไข่ได้ครับ ไข่นี่เวลาเราเทเราก็ยกสูงๆได้นะครับ มันจะได้ฟู ต้องเจียวให้กรอบหน่อยนะครับ พอด้านล่างเหลืองได้ที่ก็กลับไข่ครับ เมนูนี้นะครับ เมนูง่ายๆครับ เช้าๆมาอากาศเย็นๆนะครับ แก้แห้งแก้หนาวนะครับ ต้มสดน้ำร้อนๆนี่แซ่บครับ ครับ ดูด้านล่างนะครับ พอเหลืองได้ที่ก็ตักไปพักได้เลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราไปหั่นเป็นชิ้นนะครับ หั่นเป็นชิ้นพอคำ เจียวไข่เสร็จแล้วเรามาทำน้ำต้มยำกันครับ ตั้งน้ำแล้วก็ใส่ซุปก้อนลงไปครับ ตามด้วยหอมแดงกับกระเทียม ให้เราต้มหอมแดงกับกระเทียมไปสักพักก่อนครับ ให้น้ำของหอมแดงเนี่ยมันออกมาครับ มันจะได้ความหวาน หอมแดงกับกระเทียมเนี่ยเราบุบให้แตกก่อนนะครับ พอเราต้มหอมแดงกับกระเทียมเดือดมาได้สักพักครับ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาเลยครับ ให้เราชิมรสก่อนก็ได้นะครับ เราใส่ซุปก้อนไปก้อนหนึ่งมันก็เค็มพอสมควรนะครับ จะได้ใส่น้ำปลาถูกครับ น้ำตาลทรายครับ นิดหน่อย เสร็จแล้วก็ชิมความเค็มไม่ได้นะครับ เหลือมะนาวไว้ปิดท้าย เราจะไม่ใส่ไข่ลงไปในนี้นะครับ เราแค่ต้องการน้ำนะครับ แล้วก็ไปเตรียมจัดเสิร์ฟใส่ถ้วยเลยครับ นะครับ ร้อนๆครับ เทใส่ชามเลยครับ ใส่ใบกะเพรานิดหน่อย เสร็จแล้วก็ตามด้วยไข่เจียว น้ำมะนาวครับ พริกครับ ก็ผักชีฝรั่ง ต้มยำไข่เจียวครับ เมนูง่ายๆ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูครับ ครับ แซ่บมาก ความเผ็ดก็ตามชอบเลยนะครับ จี๊ดจ๊าดมากครับ ติดพริกขี้หนูนี่ แซ่บมาก โล่งเลยครับ แก้หนาวแก้แฮงก์ตอนเช้าๆนะครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ